ขอแนะนำพอดแคสต์ Soft Skill Whisperer ที่จะช่วยให้คุณเปิดประตูสู่ศักยภาพอย่างไม่มีขีดจำกัดของคนทำงาน สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของการ Up Skill ในการทำงานกับ Soft Skill Whisperer วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผม อาจารย์มิน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธรรณพ อารีพรรค ผู้เชี่ยวชาญด้าน AI ที่เชื่อว่า AI จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตการทำงานให้ดีขึ้นในทุกๆวัน วันนี้ผมอยากเล่าเรื่องข้อควรระมัดระวังในการใช้งานเครื่องมือ Generative AI ว่ามีข้อควรระวังข้อใดบ้างนะครับ ข้อที่ 1 ความน่าเชื่อถือของข้อมูลที่เราได้จากเครื่องมือ Generative AI เหล่านี้นะครับ มีความน่าเชื่อถือมากน้อยขนาดไหน ผมต้องเล่าก่อนนะครับว่าเครื่องมือ Generative AI เหล่านี้ ส่วนใหญ่แล้วถูกฝึกฝนด้วยฐานข้อมูลระดับมหาศาล โดยการสกัดข้อมูลแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ ไปเก็บไว้ในสมอง จากนั้นก็ใช้สมองของเขานะครับในการตอบข้อมูลออกมา โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการ generate หรือว่าเป็นการสร้างข้อมูลใหม่ ซึ่งการสร้างข้อมูลใหม่เนี่ยมีโอกาสในการที่จะให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องได้นะครับ หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าการที่เราใช้เครื่องมือ Generative AI เหล่านี้เขาจะให้ข้อมูลที่ถูกต้องตลอด ซึ่งอันนั้นเป็นความเชื่อที่ผิดมากๆเลยนะครับ ดังนั้นน่ะเรื่องแรกเลยที่เราควรให้ความสำคัญที่สุดก็คือว่าเราควรตรวจสอบนะครับความถูกต้องของผลลัพธ์ที่เราได้จากเครื่องมือ Generative AI เหล่านี้ทุกๆ ครั้งนะครับ เรียกได้เลยว่าเราต้องตรวจสอบทุกๆ ประโยค ทุกๆคำทุกๆ ตัวอักษรเลยครับ เพราะมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ตลอดเวลา อันนี้คือข้อควรระวังข้อที่ 1 เรื่องที่2นะครับก็คือการรั่วไหลของข้อมูลส่วนบุคคล และข้อมูลความลับขององค์กร อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆอันต่อมานะครับก็คือว่าตอนที่เราใช้เครื่องมือ Generative AI เหล่านี้นะครับอาจจะเป็นตัวเราเอง หรือว่าอาจจะเป็นพนักงานในบริษัทของเราเนี่ยนะครับก็มีโอกาสในการที่จะพิมพ์ข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนบุคคล หรือว่าข้อมูลขององค์กรต่างๆ อาจจะเป็นข้อมูลลับเฉพาะ หรือข้อมูลของบริษัทเราที่เราไม่อยากให้คนอื่นรู้ ตอนนี้เราต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเครื่องมือ Generative AI เหล่านี้จะมีการเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อไปพัฒนาแบบจำลองของเขา ดังนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องควรระมัดระวังในการใช้งาน ก็คือถ้าเรามีความจำเป็นที่จะต้องใส่ข้อมูลที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลเข้าไปหลาย ๆ ครั้งเลย ผมจะแนะนำว่าให้เรา blind นะครับ ก็คืออาจจะแบบเปลี่ยนชื่อ หรืออาจจะเปลี่ยนเลขบัตรประชาชนต่างๆ ออก แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าข้อมูลถ้าเป็นข้อมูลความลับเนี่ยผมแนะนำเลยว่าอย่าเอาใส่เข้าไปในระบบพวกนี้เลยดีกว่านะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าเครื่องมือ Generative AI เหล่านี้นะครับเขาเอาข้อมูลเราไปทำอะไรบ้าง เอาไปฝึกฝนข้อมูล หรือไม่ได้เอาไปใช้งานอะไร เราก็ไม่แน่ใจนะครับ ดังนั้นวิธีในการแก้ไขนะครับก็คือเราควรระมัดระวังในการส่งข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนบุคคล หรือว่าข้อมูลความลับขององค์กรเข้าไปในเครื่องมือพวกนี้ ข้อต่อมาก็คือว่าเราอาจจะเลือกใช้แพ็กเกจนะครับเดี๋ยวนี้มันจะมี AI หลาย ๆ ตัวนะครับที่เขาจะถูกออกแบบมาให้มีแพ็กเกจเฉพาะเลยที่เป็นแพ็กเกจที่เป็นสำหรับองค์กรโดยเฉพาะนะครับหรือเราอาจจะเรียกว่าเป็นแพ็กเกจที่เป็น Enterprise เลย เช่นเป็น ChatGPT Team หรือว่าอาจจะเป็นตัว ChatGPT ที่เป็น Enterprise พวกนี้จะถูกออกแบบมาครับให้ ไม่เอาข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่เราพิมพ์ prompt เข้าไป ข้อมูลที่เราสั่งคำสั่งเข้าไป จะไม่ถูกเอาไปใช้ในการฝึกฝนข้อมูล อันนี้ก็จะสร้างความมั่นใจในการใช้งานให้กับผู้ใช้ได้ แล้วก็ไม่ทำให้ข้อมูลส่วนบุคคล หรือว่าข้อมูลความลับขององค์กรเราเนี่ยนะครับรั่วไหลออกไปข้างนอก อันนี้เป็นข้อควรระวังข้อที่ 2 ส่วนข้อควรระมัดระวังข้อที่3นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับลิขสิทธิ์แล้วก็การใช้งานเชิงพาณิชย์ ส่วนเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับ ถ้าเล่าในภาพรวมคำว่าลิขสิทธิ์นะครับ ส่วนใหญ่แล้วในทุกๆประเทศนะครับจะค่อนข้างคล้ายคลึงกัน ก็คือลิขสิทธิ์เนี่ยจะเกิดขึ้นทันทีนะครับเมื่อมีการสร้างสรรค์ผลงานขึ้น โดยทั่วไปแล้วจะไม่มีขั้นตอนในการต้องไปจดทะเบียนตามกฎหมายอะไรนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นด้วยนะครับที่จะต้องเผยแพร่ผลงานสู่สาธารณชน ก็คือคุ้มครองขึ้นโดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องจดทะเบียน ส่วนใหญ่แล้วหลาย ๆ ประเทศเป็นแบบนี้ แต่ก็อาจจะมีเฉพาะบางประเทศนะครับอาจจะต้องเอาผลงานเนี่ยไปขึ้นทะเบียนก่อนถึงจะได้สิทธิ์นะครับ ถ้าเราพูดถึงผลงานหรือว่าอาจจะเป็นภาพที่เกิดขึ้นจาก Generative AI ในปัจจุบันเนี่ยนะครับในประเทศสหรัฐอเมริกาก็จะมีสำนักงานเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ของสหรัฐนะครับ ตอนนี้เขาประกาศออกมาเลยนะครับว่ากฎหมายลิขสิทธิ์จะมอบสิทธิ์ให้แก่ผลงานที่เกิดจากมนุษย์เท่านั้น ดังนั้นน่ะณปัจจุบันนะครับผลงานจาก AI นะครับส่วนใหญ่แล้วจะยังไม่มีลิขสิทธิ์ส่วนใหญ่นะผมบอกว่าส่วนใหญ่เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีบางประเทศนะครับอย่างเช่นในประเทศจีนก็มีการตัดสินของศาลมีผลงานบางอย่างที่ศาลเนี่ยเห็นว่าแบบนี้มีลิขสิทธิ์เพราะว่ามันอาจจะมีขั้นตอนบางอย่างนะครับที่แม้ว่าคนใช้เนี่ยอาจจะใช้ AI ก็จริงในการสร้างภาพขึ้นมานะครับแต่อาจจะมีบางขั้นตอนอย่างเช่น อาจจะมีการต้องใส่ prompt หรือมีการแก้ไขพารามิเตอร์หรือว่าข้อมูลอะไรบางอย่าง แล้วศาลประจำกรุงปักกิ่งเนี่ยนะครับตัดสินออกมาบอกว่าผลงานชิ้นนี้นะครับสามารถมีลิขสิทธิ์ได้ ซึ่งอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลของแต่ละประเทศ อันนี้ถ้าเราพูดถึงประเทศไทยนะครับในประเทศไทยของเราเนี่ยก็จะมีพรบเกี่ยวกับลิขสิทธิ์นะครับปีพุทธศักราช 2537 นะครับตัวนี้ปกติแล้วครับก็จะออกมาคุ้มครองนะครับงานที่ทำขึ้นนะครับจากผู้สร้างสรรค์ก็คือให้ความคุ้มครองเลย ซึ่งตอนนี้แน่นอนว่ายังไม่ได้มีการฟ้องร้องถึงที่สิ้นสุดงั้นก็เลยอาจจะยังไม่มีตัวอย่างออกมาว่าสุดท้ายแล้วงานที่สร้างสรรค์ถ้าเกิดจาก AI โดยที่มนุษย์อาจจะเป็นคนสั่งอะไรเงี้ยนะครับสุดท้ายแล้วจะมีลิขสิทธิ์หรือไม่ อันนี้คือส่วนเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับแต่ถ้าเป็นประเด็นของเรื่องการใช้งานเชิงพาณิชย์เนี่ยเป็นส่วนที่แยกออกมาเป็นคนละเรื่องกันนะครับการใช้งานเชิงพาณิชย์นี้หมายถึงว่าถ้าสมมุติเรา gen รูปจาก AI มา 1 รูปเนี่ยแล้วถ้าเราเอารูปนั้นนะครับไปใช้ในการขายของแล้วมีเรื่องเกี่ยวกับรายได้จะต้องให้แต่ละทุกท่านนะครับไปดูเครื่องมือที่เราใช้ครับว่าเครื่องมือที่เราใช้เนี่ยเขามีนโยบายในการใช้งานเชิงพาณิชย์เนี่ยอย่างไร ซึ่งถ้าให้ผมสรุปเร็วๆคร่าวๆก็คือว่าส่วนใหญ่ AI ทุกตัวเลยที่เสียเงิน แล้วก็สร้างรูปขึ้นมาสร้างผลงานศิลปะสร้างงานสร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ยนะครับจะใช้เชิงพาณิชย์ได้ แต่ก็จะมี AI บางตัวเหมือนกันนะครับที่ส่วนใหญ่เราจะเป็นพวกฟรีนะครับที่ไม่เสียเงินนะครับใช้เชิงพาณิชย์ไม่ได้ก็มีหลาย ๆ ตัวนะครับซึ่งทุกท่านอาจจะต้องลองไปศึกษาดูว่าตัวไหนสามารถใช้เชิงพาณิชย์ได้ตัวไหนใช้เชิงพาณิชย์ไม่ได้นะครับในข้อนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับลิขสิทธิ์และก็การใช้งานเชิงพาณิชย์อันนี้เป็นข้อที่ควรระมัดระวัง เราอาจจะต้องไปศึกษา นโยบายของแต่ละผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็เราต้องดูกฎหมายที่เกี่ยวกับลิขสิทธิ์ต่างๆนะครับ หรือพรบลิขสิทธิ์นะครับ หรือว่าถ้าอย่างในประเทศไทยก็มีเรื่อง PDPA นะครับ เรื่องข้อมูลส่วนบุคคลต่างๆ ที่เราต้องดูกฎหมายเหล่านี้ประกอบควบคู่ไปด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 3 ข้อควรระมัดระวังนะครับในการใช้เครื่องมือ Generative AI
อย่าลืมนะครับ ว่าการสะสมความรู้เพียงอย่างเดียว ไม่ได้ทำให้ทักษะเราเพิ่มมากขึ้น การฝึกฝนและลงมือทำอย่างสม่ำเสมอต่างหาก ที่จะช่วย upskill ให้เราเก่งและชำนาญมากขึ้น พบกับ Soft Skill Whisperer ตอนต่อไปสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ